มาถึงแล้วค่ะ โรงแรม Plaza Inn นะคะ อยู่ตรงข้ามกับสถานี จอดรถบัสตรงนู้นเลย ตรงข้ามกับฟูจิเลย แล้วก็จะเห็นคุณฟูจิทั้งวันทั้งคืน 3 คืนนี้ front reception จะเป็น ผู้ใหญ่ ที่พักมีไมโครเวฟให้ มีหนังสือให้แต่อ่านไม่ออก
ขยะเอามาทิ้ง ถามเขาดูได้
เดี๋ยวค่อยเอามาฝากเขาก็ได้ โอเค มีลิฟต์ตัวเล็กตัวน้อย
ลิฟต์อะไรไปได้สองคน
เป็นลิฟต์แบบจิ๋วๆ มินิมอล
Number two
เขามีลิฟต์ให้ก็ดีแล้ว แต่ก่อนน่าจะเป็นการเดินขึ้น
Number three
ได้แล้วค่ะ เราได้ห้องชั้น 3 ห้อง 301 นะคะ ก็จะนอนกันที่นี่ 2 คืน แล้วก็อีกคืนหนึ่งก็จะเปลี่ยนไปอยู่ห้อง 410 ค่ะ ที่ต้องเปลี่ยนห้องเพราะว่าส่วนใหญ่คนมาเที่ยว kawaguchiko เขาจะพักกันแค่ 1 คืน 2 คืน เพราะฉะนั้นห้องมันก็จะแบบ 3 คืนเนี่ยไม่มีว่าง เราก็จะได้ห้อง อุ๊ย อุ๊ย นี่อะไร ห้องเราเห็นฟูจิชัดเลย
ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะตกลงมันมีแอร์ไหมเนี่ย
ว้าว ว้าวมาก เป็นห้องที่คุณได้นอน ดูฟูจิทั้งวันทั้งคืน เพียงแต่แค่ฟูจิไม่ใส่หมวกแค่นั้นเอง สบายใจละ โรงแรมมีชุดนอนให้ด้วยค่ะ มีชุดนอน 2 ชุด มีทีวี มีน้ำชา มีไดร์เป่าผม มีตู้เย็นแต่ไม่มีน้ำ
ห้องน้ำเขากินได้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ห้องน้ำก็ออกจะโบราณนิดหนึ่ง
โบราณไม่พอเรียกด้วย
<laughs> แต่ก็ครบครันนะโบราณ ก็คือมีอ่างล้างหน้า มีอ่างอาบน้ำค่ะ ไม่ธรรมดา มีอ่างอาบน้ำ มีอ่างอาบน้ำค่ะ มี สบู่แชมพู conditioner ให้นะคะ มีผ้าเช็ดตัวสีสด อยู่2ผืน แต่ด้วยความเป็นโรงแรมเก่านะคะ ปลั๊กก็จะมีน้อยนิดนึง หาปลั๊กไม่เจอ ปลั๊กเขาก็มีหลายจุดอยู่นะคะ มีหลังทีวี2จุด แล้วก็ มีตรงกาน้ำร้อน2จุดค่ะ แล้วก็มีที่หัวเตียงอีก1จุด ถ้าเราไม่ เปิด อันนั้นคืออะไรเอ่ย เดินไปดู อ๋อไฟหัวเตียงค่ะ ถ้าเราไม่เปิดไฟหัวเตียงเราก็ได้อีกจุดหนึ่งค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะ คืนที่3ที่ Plaza Inn ค่ะ ต้องเปลี่ยนห้อง เพราะว่าห้องเต็ม คุณลุงกับคุณป้าก็มานอนห้อง3เตียงค่ะ วันนี้ก็ กระโดดนอนกันสนุกสนานค่ะ ห้องนี้จะใหญ่ค่ะ กว้างกว่าห้อง2เตียง ใหญ่กว่าเยอะมาก เผื่อเพื่อนๆมาเป็นหมู่คณะก็ เลือกได้นะคะ จะเป็นห้อง 410 เนี่ยเขาจะมีโรงแรมนี้ไม่กี่ห้อง ชั้น4ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 ห้องค่ะ 8 ห้อง แต่ฝั่งนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น town view เป็นมุม เป็นวิวเมืองค่ะ จะไม่เห็นฟูจิ ยังไงก็ตามก็ไม่เห็นอยู่ดีค่ะ เพราะวันนี้ <laughs> ฝนตก ก็ ชมเพื่อนบ้านไปละกัน มุมนี้ก็จะมีตู้เย็นค่ะ มี ไดร์เป่าผม มีโทรศัพท์ มันแบบโบราณไหมคะ มีโทรศัพท์ด้วย มีโคมไฟ มีวิวฟูจิค่ะ แล้วก็มีทีวีให้ค่ะ มีโต๊ะทาน มีโต๊ะนั่งทานจุบจิบได้3ตัว และการเที่ยวของลุงป้านะคะ ก็นี่ค่ะ มะเขือเทศ อะโวคาโด เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาถั่ว แล้วเราก็ แทนแทนแทน เราก็ซื้อมากินกันเองค่ะ สารพัดปลาราคาไม่แพงเลย แล้วก็มีหอยโอตาเตะด้วย แต่เรายังมารอบนี้เรายังไม่เจอหอยนางรม นี่ค่ะ แล้วก็เสบียงเย็นนี้ กุญแจประตูสวยงามเป็นแบบระบบ โบราณนิดนึง ต้องเรียกว่าเป็นระบบที่เรโทรค่ะ It's very cold.
Cold, cold.
Cold.